ตีกอล์ฟแล้วก็เจอกันช่วงนั้นทีเจ เป็นทีตวันใช่ไหม
เออ
แล้วก็หมดสัญญาแล้วทีเจก็ชวนทำเพลง
อืม
เขาก่อนเคยฟังไหมอยากให้เธอไปคุย
คุย
เธอไปคุยกับเขาก่อน
ไอ้เต๋าก็บอกว่าเอ้ยมึงอัดกีตาร์ให้หน่อย
เออ
นั่นแหละสุดท้ายอ่ะปล่อยเพลงไปใช่ป่ะ แค่เพลงดัง
อ๋อ
แล้วมีร้านผับที่มหาสารคามโทรมาแล้วนั่งอยู่ด้วยกันที่
สารคามมีผับเป็นร้านผับเลยเหรอ
แล้วมีร้านผับที่มหาสารคามโทรมาร้านผับสารคามเขาก็ฟังเพลงค่ะ
ไม่ใช่ ร้านผับ
มี
หล่อถึงร้านเลยเหรอ
พี่ใหม่มีโอ้โห
แถวมมสนี่ก็คือมีแต่ผับ
เขาโทรมาจ้างแล้วอยู่ๆนั่งอยู่ด้วยกันที่คอนโดสองคนแล้วมันก็ยื่นโทรศัพท์มาให้บอกเฮ้ยมึงคุยนี่มีคนมาจ้างงาน
เออ เออ เออ
ผมก็บอกไอ้เฮียแล้วกูเป็นใครเนี่ยแล้วก็แบบฮัลโหลคุยเขามาเล่นที่ไหนมหาสารคามนู่นแล้วโทรศัพท์มาปิดไม่ให้เขาได้ยินแล้วบอก
เออ
ไอ้เฮียคิดเขาเท่าไหร่ดีว่ามีเพลงเดียวอะเล่นยังไงอะ
แล้วเรียกไปเท่าไหร่
35,000
แล้วเขาต่อย
เหลือ 15,000 15,000แล้วถามมาเอาไหมเอา
เออ
เอาแล้วก็ไปได้ไปทัวร์คอนเสิร์ต
เอาไปก่อน